สวัสดีครับ นี่คือรายการ Chicken Block ครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำ obby game ด้วยการสร้าง path กับดักหลาย ๆ แบบนะครับมาเล่นกัน ซึ่งในนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 แบบโดยประมาณนะครับ ซึ่งจะมีหลากหลายกันไป ก็จะมาสอนวิธีการตั้งแต่ทำ path ชนิดหมุนตามแกนต่าง ๆ อย่างเช่นอันนี้นะครับ หมุนแกนนี้นี่เป็น path แบบหมุนกลิ้ง ส่วนนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มแบบ ขึ้นได้ นี่ฮะ move ได้ส่วนอีกอันนึงคือเป็นแพลตฟอร์มแบบ กับดัก touch นะครับ เมื่อกับดัก touch แล้วก็เราก็จะมาเจอกับ ดัก กำแพง loop ซึ่งกำแพง loop สามารถที่จะผลักเราตกลงไป ในนี้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราชนกับพื้นลาวาแล้วเราก็สามารถที่จะเลือดลดก็ได้ หรือไม่ก็ทำให้ เราตายไปเลยก็ได้ ซึ่งก็จะเป็น ทั้งหมด 4 แบบหลักๆนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ มาดูวิธีการสร้าง path แบบแรกกันครับ ก่อนอื่นผมได้เตรียมพวก path พวกอะไรมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถที่จะสร้างได้ตามรูปแบบหรือจินตนาการของเราเองฮะก็เลยไม่อยากจะให้มันเสียเวลามากนะกับการมานั่งสร้าง path นะครับ ส่วนพวกสีนี้ก็คือตัวแทนของ รูปแบบของ Obby แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ ลักษณะแตกต่างกันอย่างเช่น Obby แดง Obby เหลือง แล้วก็ Obby สีน้ำเงินเห็นไหมฮะ ก็จะทำแยกต่างกัน ซึ่ง วิธีการทำให้มัน เคลื่อนไหวหรือว่า move แบบ loop ก็คือใช้ angle นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ตัวสีน้ำเงินก่อนว่าสคริปต์มันวิ่งยังไงนะครับ นี่ เมื่อเราทำตัวนี้นะครับ เราเพียงแต่ว่าตั้ง this path นะครับ script parent นะครับ parent ขยายก่อนครับ script script this path เท่ากับ script ครับผม path นี้นะฮะ เท่ากับ path นี้เท่ากับตัวบล็อก path นี้นี่เองนะครับ ก็คือตัวแม่ของสคริปต์นะฮะเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้ใช้วิธีการง่ายๆ ก็คือใช้ y นะครับ y สั่งให้มันหมุนไปแบบ infinity ซึ่งหรือว่า loop ไปเรื่อยๆ นี่เราจะต้องทำ wait ดักเอาไว้นะครับ เสมอๆ ไม่อย่างนั้นการคำนวณ เวลา timing Roblox มันจะเกิดอาการ hang หรือว่าทำให้ระบบพังเสียหายได้นะครับ เราจะต้องมีตัวเบรกสมมุติว่าเราตั้ง wait ไว้ที่1นะฮะตั้งไว้1 wait 1เสร็จแล้วให้เรา เอา this path เนี้ยมาใส่สคริปต์นะครับ this path ตัวที่เราจะทำการ ขยับมันก็คือ C frame C frame ก็คือ center frame นะครับ center frame ตัวกลางของ part ซึ่งจะต้องเป็น part ที่สร้างขึ้นมาจาก Roblox เท่านั้นนะครับ เป็น part แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนชื่อมันนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ part ธรรมดาสามัญเนี่ยแหละฮะ เราเปลี่ยนชื่อทีหลังนะครับ นะฮะ ที่ part อะไรพวกนี้นะครับ ให้มันจำได้ง่าย ๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกลับมาดูสคริปต์กันอีกทีหนึ่ง คราวนี้เอาเรา C frame มาหมุน เจ้า C frame ตัวนี้ จะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็สั่ง ด้วยการใช้ C frame new ครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ที่ part position นะครับ น้องที่ยังใหม่อยู่ก็สามารถที่จะคัดลอกแล้วก็ จดตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆมานั่งแก้ระบบ part มานั่งศึกษากันอีกทีหนึ่งได้ สำหรับมือใหม่เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะยากอยู่นิดนึงสำหรับการทำความเข้าใจกับ สคริปต์ต่างๆนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันครับ C frame นะครับ ตัวที่จะใช้ควบคุมการหมุนได้เราจะใช้ angle นะครับในกรณีนี้ ก่อนอื่นเราต้องมา ขึ้นโพสก่อนนะครับ ขึ้นโพสเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้น รูปแบบของการหมุนของมันนะครับ ตำแหน่งของโพสก็คือที่ part position ก็คือตำแหน่งนี้นะฮะ จัดการให้มันหมุน เริ่มต้นหมุนยังไงนะครับ เราก็ใส่ตัวคูณเข้าไปวิธีการทำให้มันหมุนก็คือใส่ C frame angle แล้วก็คูณเข้าไปครับ ก่อนอื่นตัวนี้ผมจะใส่ไปที่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน เดี๋ยวต้องเปิดเป็นรัน นะฮะเราจะเห็นว่า ผ่าสีน้ำเงินได้มีการหมุนแล้วนะครับ แต่ว่า ลูปยังไม่ทำงาน ก็คือให้มันเป็นไปตามแกน x นะครับ อันแรกคือ x อัน 2 y และอันที่ 3 ก็ z c z ทีนี้เราวิธีการเช็คนะครับนี่ แกน x นะครับ สีแดงนี่คือแกน x เมื่อทำการหมุนแล้วนะครับ ผมกำหนดการหมุนของมันนะครับที่แกน x ส่วนแกน y แกน z เดี๋ยวจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ผมไม่ต้องการให้แกนอื่นหมุนด้วย ก็จะทำการปิดนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้ Math lat นะครับ คูณ นี่ พอใส่ค่า Math lat เข้าไปนะครับที่แกน x แล้วก็ต้องมีแกน y ด้วยนะ คอมมา0ต้องใส่ให้ครบนะ ไม่งั้นมันจะ error ส่วนอันนี้คือให้หมุน step นะครับ หมุน step รอบ แล้ว wait นี่ก็คือเดี๋ยวมันจะนับทุกหนึ่งนะ พอนับหนึ่งแล้วมันก็จะ1วิมันก็จะ สคริปต์นี่ใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่ง ขั้นแรกมันจะเกิดอาการ คล้ายๆว่ากระตุกตาม keyframe timing นะครับ นี่เห็นไหมมันจะนับทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ย พอมันช้าแล้วมันก็เลยไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับทำให้เกิดความ smooth กว่านี้ เราต้องแก้ไขตรงนี้ครับ ตั้งรายละเอียด ยิ่งใส่น้อยๆ มันก็จะยิ่งหมุนละเอียดมากนะฮะ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมตั้งเป็น 0.1 ใช่ไหม แล้วก็ play run ดูนะครับ นี่มันก็จะหมุนเร็วขึ้นเยอะเลยนะฮะ การจะทำให้มันหมุนช้าต้องลด speed ลงนะครับ ลองดูนะครับ 0.05 หมุนแกน ทุกหนึ่งแกนภายใน 0.05 วินาที นี่ฮะ หมุนติ้วเลย ทีนี้เนี่ยมันเร็วมากเกินไป เราจะต้องทำการใส่ Math lat นะครับ เพื่อลด speed Math lat จะลด speed ลงได้ Math lat ที่ 1 แกน 1 ครับผม จาก หมุนเร็วๆก็จะเป็นหมุนช้าๆ ซึ่งตรงนี้ก็เอาไว้ใช้เป็น path wall ไว้ กันไม่ให้เราเข้าได้นะครับ ทีนี้ลองดูวิธีการหมุนแบบอื่นกันบ้างนะครับ ลองที่แกน y บ้างสินะคะ แกน y หมุนยังไงนะครับ ก็คือเราทำการย้าย ย้ายเจ้า C frame angle ออกนะครับ แล้วก็ ทำการอย่างนี้นะครับ ทีนี้แก้ path Y ก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะแยกออกมาอย่างนี้นะครับ C frame position แล้วก็ C frame angle ตัวคูณความเร็ว แล้วก็ตัวคูณ แกนหมุนนะครับ C frame angle mat lat display this part dot rotation x แล้วก็ใส่ mat lat ลงไปทุกอันเลยนะครับคราวนี้ mat lat แกน y แล้วก็ mat lat z ครับ mat lat z นะฮะใส่เหมือนทุกแกนเลย เวลามันคำนวณมันจะคำนวณได้ถูกต้องนะฮะ ทีนี้เราก็ใส่ speed ที่แกน y ตอนนี้สมมุติว่าไอ้เจ้าเนี่ยเราต้องการให้เป็น0แล้วนะครับ เราทำแกน y แล้วอีกอันนึงจะเป็นแกน z mat lat สมมุติว่า 1 แล้วกันนะ ใส่ mat lat 1 หมุนที่ละ 1 แล้วก็ 0.05 นี่นะครับ 1 เดี๋ยวมาดูที่แกนกัน หมุนช้าเลยใช่ไหมล่ะ ความเร็วจะเท่ากัน ทีนี้เราจะเพิ่ม speed ของมันได้ยังไงนะครับ เพิ่ม speed ดู ใส่0เข้าไปสินะฮะ มันก็จะคำนวณเร็วขึ้น เห็นไหม10 เท่า ความเร็วของการหมุนจะเร็วขึ้น 10 เท่า ติ้วๆนะครับ อันนี้ก็กำแพง obby ก็จะยากขึ้น ถ้าเราเร่ง speed ให้มัน ส่วนแกน Z ใช้หลักการเดียวกันครับก็แค่ย้าย นะครับ แต่แกน Z เนี่ยจะ แตกต่างจากตัวอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนว่า path dynamic path ขึ้นลง gravity ของตัว โมเดล Roblox เนี่ย มันจะทำงานได้ดีกับด้านข้างนะครับ ส่วนเป็นด้านบนเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ไม่ดีอาจจะต้องใช้ตัวอื่นมาเล่นจะดีกว่า หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปแบบของ path เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามัน มีผลยังไง แกน x y z ใช่ไหม ใช้อันเดิมเนี่ยแหละนะครับ แต่เราเปลี่ยนตรงนี้เท่านั้นเอง นี่เปลี่ยนแกนซะเลย ฮะความเร็ว ดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ <laughs> หมุนอย่างนี้นะ หมุนแกน Z นะฮะ x y z ครบเลย ทีนี้ไอ้เจ้านี่มันเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะ Play อ่ะลองดิ ขึ้นไปยืนได้ไหม เอ๋ยเห็นไหมเห็นไหมรูปแบบของมันอ่ะ มันไม่ทำให้เราตกนะฮะ แต่ว่าทำให้เราเสียจังหวะแบบแปลกๆ มันจะคอยดันขึ้นลงดันขึ้นลง แต่ว่า รูปแบบของแพลตฟอร์มยืนมันจะไม่เปลี่ยน shape ของมันอ่ะ มันจะไม่ยอมไหลไปอย่างนั้นนะครับ มันต้องใช้ตัวอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มแบบใช้ while loop นะครับ เดี๋ยวมาดูรูปแบบของตัวอื่นกันบ้างครับ